สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลานี้ สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบหกนาทีนะครับเรามาดูบรรยากาศนะครับตอนค่ำ นะครับหลัง สิบแปดนาฬิกานะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์นะครับ ตกแล้วนะครับพระอาทิตย์ตกนะครับ เราจะพาเดินไป ด้านหลังเขาเดินไปด้านหลัง เดินไปด้านหลัง เดินไปหากอปอมาป่นนะครับ กอปอคืออะไรกอปอก็คือกระปูนะครับ นี่นะครับ นะครับวันนี้เราก็ออก ออกเดินไปเรื่อยๆ เดินแล้วเราจะอ้อมไปนู้นนะครับ อ้อมเลาะๆ ไปทางถนน กลางนานะครับกลางนา อ้าวไปไหนแล้วไปไหนน้อง ฮะ พ่ออยู่บ้านนะเด้ออยู่ตรงโรงลานเด้อ เออคุณพ่อทำ บ้าน ยายฮันนี่อยู่เด้อ บ้านใกล้ๆร้านขายผ้านั่นแหละ ร้านยายฮันนี่รู้จักบ่ นั่นตรงร้านขายผ้าเจ้าไป ร้านยายคำใสน่ะเด้อ ข้างๆกันนั่นแหละกินแล้วบ่ข้าวนะ นะครับเราก็จะตะเวน อ้อมไปนะครับเราก็เดินจากนู้นนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อเช้าเดินตอนเช้าวันนี้เดินตอนหลัง สิบแปดนาฬิกานะครับ นะครับช่วงค่ำๆนี้ ได้ยินแต่เสียง เขียดนะครับเสียงเขียด เสียงเขียดเสียงจิ้งหรีดร้องนะครับ เราจะตามไปดูเสียงเขียดเสียงจิ้งหรีดนะครับ เวลาฝนตก น้ำขัง เราจะได้ยินเสียง เขียดน้อยนะครับร้อง ตามธรรมชาตินะครับ เสียงนี้เขาเรียกว่าเขียดตะแอบ เวลามันร้องมันจะ คอมันจะพองออกนะครับ คางมันจะพองออก โอ้ไม่เห็นไม่ได้เอาไฟมา ไม่ได้เอาไฟมาส่อง เดี๋ยวค่ำๆค่อยเอาไฟมาส่อง ค่ำๆเราค่อยเอาไฟมาส่องนะครับ นี่นะครับเราก็มาฟัง เสียงกบเสียงเขียดร้อง อตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับน้ำแห้ง เดี๋ยวฝนตกวันหน้าเราค่อยมาปิดน้ำนะครับ เสียงที่ร้องแอบแอบแอบอยู่นี่เขาเรียกว่าเขียดจะนา เขียดจะนาหัวแปรออกมาร้องแอบแอบ เราจะมองไม่เห็นตัวเขียดนะครับ มันตัวเล็ก เวลามันเห็นเราเดินมามันก็มุดน้ำไปแล้วนั่นไปแล้วตัวนั้น มันก็มุดน้ำไปแล้ว ตอนนี้น้ำก็ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ตกถ้าตอน ดึกๆตกมาอีกเมื่อคืนนี้ตกแรงนะครับเมื่อคืน นึกว่าฝนจะไม่ตก นะครับนึกว่าฝนจะไม่ตก ตกจนได้นะครับตกจนได้ อ๋อวันนี้ก็เห็นหลักนะครับเนี่ย นี่หลักโฉนดที่ดินนะครับเนี่ย นี่ มาถึงนี่นะครับ มาถึงนี่แล้วก็ ตัดไปตรงนั้นนะครับ ตัดไปตรงนั้นแล้วก็อ้อมนู่นเลาะป่า เป็นรูปด้ามขวัญนะครับ ที่ดินลุงนี่จะเป็นรูปด้ามขวัญ นี่ จากนี้ก็จะตรงไปนู่นนะครับหน้าองค์ปู่ปาริจิต ไปถึงริมถนน ทางหลวง ชนบทนะครับ กระปูก็ไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ มันไปหลบอยู่ตรงไหนเนาะนะครับเก็บหมดเลยนะครับกลัว กลัวปูมันกัดต้นข้าว ข้าวในนา นี่นะครับ อันนี้หลังสิบแปดนาฬิกานะครับสิบแปดนาฬิกาเกือบ สามสิบนาทีกว่าๆนั่นแหละ ครับก็พาท่าน ดูไร่ดูนา นะครับตอน ค่ำนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเดอร์ด้วยนะครับก่อนจะจบก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย ที พี Skin ไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี Coco ซีบัคคอนพัดเบต้าคู่แคน เจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin แล้วก็เซรั่มนะครับ ครีมกันแดด แล้วก็ สบู่ฮันนี่โชปนะครับ สามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ นี่นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ